200นี่ให้เขียนชื่อเขียน
<laughs> หาเมื่อสงกรานต์เทื่อเดียว <laughs> อยู่จันทน์ครับมาอยู่จันทน์ได้ปีหนึ่ง แต่ว่าดูละเมื่อสงกรานต์
เราใช้จุดในใจ
ดูเลขไปด้วยนะ
พร้อมควันธูปควันเทียนนั้น
เราไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้ง
ตั้งตรงนั้นได้เลยจ้ะ สังฆบูชาอยู่ที่หน้าพระประธานตรงนั้นเนาะ
นี่ รวยกันหลายคนแล้วนะวันที่สองออกวันที่สอง คนนะก็ได้เลขสวยไปเลยนะโมทนาสาธุร่วมบุญร่วมกุศลร่วมเป็นเจ้า ได้ทำแบบเนี้ยแบบเดียวกันเลยเนี่ย200นี่ให้เขียนชื่อเขียน
ไปในโพทองก็20เป็นการบูชาพ่อโพเงินก็ 20เป็นการบูชาแม่เป็นการบูชาพ่อด้วยโพธิ์ทองบูชาแม่ด้วยโพเงิน
2 ตารางวาได้ตรงนี้ 1 ตารางวา 2 ตารางวา 2 ตารางวา
ปัจจัยใส่ตู้รับไปเลยจากท่านละชุดละชุดเนาะ
ได้ โอนมาได้เลย ให้กดโอนเลย กดโอนนั่นนู่นเลย
แต่ เชิญเลยจ้ะสองสาวเนี่ยมาสองสาวเชิญตรงนี้เลยจ้ะ
ใจไปเลยจ้า
สองสาวสองสาว ถวายผ้าไตรถวายสังฆทานก็เรียนเชิญ มาแล้วเสียงเรา ก็บอกอาจารย์เสียงหวาน
เมื่อเช้าใส่น้ำตาลมา
ดี
เข้าเลยครับโอ้โมทนาสาธุค่ะเรียบร้อยนะโอนเข้าบัญชีทางวัดเรียบร้อย มันใจ
เย็นชื่นใจฮะ
นะ
กรรมการว่าอยากไปกินคืนนี้ ถวายสังฆทานก่อนเลยจ้ะนะ
นะคืนนี้อยากกินนะ
สองสาวเนาะปัจจัยใส่ตู้เลยจ้ะปัจจัยใส่ตู้เรียบร้อย
ถ้าอยากกินพี่น้องเชิญนะภัตตาคารบ้านทุ่งมี
ดอกไม้ธูปเทียนนะไปวางหน้าพระประธานได้เลย
นี่มา น้องสาวจ๋าทำไงคะแหลกใช่ไหม แหลกแบ่งแหลกแบ่ง เอาแบ่งร้อยมาแหลกแบ่งพัน ศรัทธานะจะทำ10 20จะทำ50ไม่ต้องทอนแป้งร้อยยิ่งดีโอ้โห ชื่นใจ นะ ขอซื้อที่ดินถวายวัดจากอนุสาวรีย์1 ตารางวาเสียที่ดิน พระกดิ่ง1 อว.